ปกติจูก็จะเป็นคนตรงๆแบบนี้แหละค่ะ คนที่ใกล้ชิดหรือว่าถ้าคนติดตามทาง IG ตามโซเชียลต่างๆ ทางในทีวีอะไรเงี้ย ก็จะรู้ว่าเราเป็นคนที่ตรงตรงมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรงต่อเวลานะคะ อย่างเวลาประชุมเช้าเงี้ย นัดเช้าแค่ไหนจะไปเป็นคนแรกเลยนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้บริหารแล้วอะการตรงต่อเวลามันสำคัญมาก อย่างน้อยเราก็อยากจะเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆ ส่วนความซื่อตรงต่อหน้าที่อีกอันนึงก็คืออย่างหน้าที่ของการเป็นคุณแม่ หน้าที่ของการเป็นภรรยา เราก็จะซื่อตรงต่อหน้าที่ เพราะว่าอย่างว่าเราก็รักเขาอะเนาะเราก็ต้องดูแลและใส่ใจเขาให้เต็มที่ ส่วนในฐานะของเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ เราต้องยิ่งเพิ่มการเอาใจใส่และต้องยิ่งเพิ่มการซื่อตรงให้กับลูกค้า เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็คือลูกค้าของเราเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของเราเลยอะค่ะและอีกอย่างที่ตรงมาตลอดใครก็ห้ามจูนไม่ได้เลยก็คือการที่เราเป็นคนพูดตรงแบบนี้ อันไหนที่ใช่ก็คือใช่แล้วก็พูดกันตรงๆอย่างเงี้ยแหละจูว่ามันใจดี แต่สิ่งหนึ่งที่แม่ไม่อยากให้ผู้หญิงทุกคนต้องตรงกันต่อไปก็คือหุ่นนะห้ามตรง ไหนๆก็พูดตรงละแม่ขายตรงกันเลยละกัน นี่ DefonX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารควบคุมน้ำหนัก นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ DefonX ของแม่เอง ถ้าใครใช้ตัวอื่นแล้วไม่เห็นผลมานี่เลยมาหาแม่ แม่มีตัวช่วย กินครั้งละ 1 แคปซูล 3 เวลาก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็น หุ่นจะไม่ตรงอีกต่อไป ไม่เชื่อก็มาลองกินดู ขายตรงๆแบบนี้เลย ชัดเจน